ที่ว่าซื้อตำแหน่งอะไรเนี่ยฮะ อันนี้เราไม่รู้กันแต่ผมพูดแวดวงของสงฆ์ของคณะสงฆ์ท่านก็ถือว่าท่านได้ดูแลแต่ไอ้ตำแหน่งอย่างนั้นผมไม่รู้นะฮะผมพูด เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงก่อนเพราะผมตั้งหัวข้อเรื่องไว้ว่า พระ เงิน ผู้หญิงและแบล็กเมย์ กรณีเอากรณี study กรณีศึกษานี่เลยนะฮะวัดไร่ขิงพระอารามหลวงซึ่งในขณะนี้วัดไร่ขิงยังผมถือว่าวัดเนี่ยบริสุทธิ์นะฮะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงยังไม่ติดเคารพบูชาเช่นเดิมครับ เหมือนเดิม แต่ว่าการบริหารเป็นเพียงแค่ บางท่านที่พลาดไปแค่นั้นเองครับ พลาดไปพลาดอย่างไรฮะ ก็ไปสนทนาไปคุยกับผู้หญิง ซึ่ง ถึงบอกเลยฮะพระองค์ตรัสว่า ไม่จำเป็นจะฟังเสียงอย่าฟังไม่จำเป็นต้องฟัง อย่าพูดไม่จำเป็นต้องพูดให้มีสติ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีเสียงอื่นใดที่จะยึดใจผู้ชายได้เท่าเสียงของสตรี หรือเสียงของผู้หญิงไม่มีสิ่งใดที่ยึดใจของผู้หญิงได้เหมือนเสียงของบุรุษครับมันแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นก็ประโยคหลงเสียงนางครับ คือท่านก็สงสารคุยไปคุยมาผู้หญิงอะนะฮะ ก็ขอประทานโทษนะสุภาพสตรีทุกท่านนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปพูดอะไรแต่เป็นบางกรณีบางคนโดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้ที่พูดเนี่ย ก็ไป ตอนหลังเขาถูกจับตอนว่าธันวา2567ใช่ไหมฮะก็หาเรื่องการพนันเป็นนายหน้าอะไรต่างๆ ก็ไปแบล็กเมย์โทรหาอดีตท่านเจ้าคุณแย้มบอกว่าเนี่ยคลิปเสียงต่างๆมันมีอยู่แล้วนะ ก็ไปเรียกเงินของท่านอันนี้เป็นต้นนะฮะ นี่นะผมต้องเห็นใจครับพระไม่ได้เป็นง่ายๆนะฮะ ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเป็นมหากรุงอดีตเป็นบวชพระ แม่9 ปีเณร9 ปีบวชมา18 ปีแล้วจะมา ผมเป็นชาวพุทธที่ผมรักพุทธศาสนามากผมเห็นข่าวอย่างนี้ผมก็สะเทือนใจครับ และผมก็เห็นใจ คือจริงๆอยู่ฮะคนทำดีกัลยาณกาลีกัลยาณังทำดีก็ได้ดีปาปะกริจะปาปะกังทำบาปก็ได้บาปครับแน่นอนฮะเป็นเรื่องของบุคคลครับ แต่เราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องมาให้ จะจรรโลงศรัทธาชาวพุทธด้วยกัน อย่างผมพูดอย่างเงี้ย และจะโทษใครฮะไม่คลองตนใช้วินัยเงินผู้หญิงตำแหน่งเรียนวิชาเพื่อฟังร่างทรง อันนี้จะคุยมันก็หลายเรื่องนะฮะคุณโจ๊ก คือพระท่านบวชมาแล้วท่านก็มีศีล227 ข้อ แต่ใครจะปฏิบัติได้ไม่ได้มันเรื่องของบุคคลแล้วนะแต่ว่าถ้าตั้งใจบวชมีหิริโอตตัปปะละอายชั่วกลัวบาป ท่านจะเป็นพระที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ท่านก็เป็นคนมาก่อนเนี่ยพระที่บวชมาเนี่ยฮะเหมือนกับเรานี่แหละครับก็ผมก็เป็นเคยเป็นคนแล้วผมไปบวชพระผมก็สึกมาเป็นคนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นย่อมมีผิดมีพลาดได้ถ้าเป็นละหุกอาบัติก็ปลงอาบัติก็หลุดแล้วสังวรจะไม่ทำอย่างนี้อีก มีท้ายคำปลงอาบัติว่านปุในวังกะเลสามิข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนี้อีกถ้าเกิดพลาดไปแล้วนะละหุกอาบัติละบัติอันเนา นปุในวังภาสิสมิข้าพเจ้าจะไม่พูดอย่างนี้อีกนปุในวังจิตติสมิข้าพเจ้าจะไม่คิดอย่างนี้อีกเมื่อพลาดไปแล้วละหุกอาบัติปลงได้ ก็พลาดได้แต่ถ้าไปเป็น คลุกอาบัติหนักเช่นเสพเมถุนมีเพศสัมพันธ์กับสตรีอันนี้ขาดจากเป็นพระเลยแต่ในขั้นอดีตท่านคุณแย้มยังไม่มีข่าวถึงขนาดนั้นครับ แต่ว่าเป็นโลกวัชชะ โทษทางโลกเนี่ยก็ถือว่าชาวโลกติดเตียนก็ นั่นไปก่อนนะฮะให้เปลืองจีวรออกไปก่อน นะครับ แต่นี่คุณเสน่ห์บอกว่าท่าน เสน่ห์บอกว่าอดีตท่านเจ้าคุณแย้มท่านหนีพญามารไม่พ้นฮะ แน่นอนครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทำไม ไม่ระวังตา อย่าว่าแต่พระฮะชาวบ้านเราเหมือนกันฮะ ระวังตาเมื่อมองดูระวังหูเมื่อได้ยินระวังจมูกเมื่อดมกลิ่นระวังลิ้นเมื่อลิ้มรส ระวัง พระคุณท่านเนี่ยกิเลสตัวสำคัญจะขึ้นต้นที่ว่าราคะโทสะโมหะ ราคะนี่คือความรักนะ รักเขาเนี่ยคือรัก เรียกว่าภาษาพระเขาเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า ถ้าภาษาชาวบ้านพูดชัดๆผมก็พูดออกสื่อไม่ได้นะฮะ ราคะคือความรักเรียกว่ารักดำกฤษณามันไม่ใช่เมตตาความปรารถนาดีราคะตัวนี้นะพระต้องระวังกิเลสสำคัญคือราคะโทสะโมหะ แต่ทางโลกต้องโลภะโทสะโมหะความโลภ เพราะนั้นพระเนี่ย ถึงบอกฮะ อสรพิษฤทธิ์กล้าข้าไม่หวั่นช้างต้องตกมันพระจันทร์หน้าข้าไม่หนีแต่ข้ากลัววัวเขาอ่อนมาลาวีเพราะขวิดทีจีวรขาดบาดกระเด็นวัวเขาอ่อนคือผู้หญิงนั่นเองว่าทานโทษนะฮะสุภาพสตรีอย่าผมก็จำสำนวนเข้ามานะฮะ เพราะว่าอะไรครับ เราไม่ระวังหูไปเจอเสียงนางๆก็หลงเสียงนางได้ยกตัวอย่างทั้งโลกก็เหมือนกันครับผมพูด อันนี้ พอท่านโทษผมที่ผมอ่านไปมันก็ออกนอกประเด็น พระไม่ได้เป็นง่ายๆแต่เป็นได้แล้วก็พระที่บวชมาสามเณร อย่างผมบวชแต่อายุ13ลาสิกาอายุ31นะฮะ ก็บวชศึกษามาทุกวันนี้ก็มีครับวัดโมลีโลกยารามสามเณรอายุน้อยๆเรียนมาเนี่ย ท่านจะบำรุงเนี่ยท่านไปเลยฮะทำบุญ สร้างศาสนทายาทเขาศึกษาแก่นแท้ศึกษาปฏิบัตินะครับผมพูดอย่างนี้ แล้วก็ แต่นี่เงิน ก็คือปัจจัยนั่นเองปัจจัยเครื่องอำนวยความสะดวกกับสมณสารูป ทุกวันนี้ก็ต้องใช้เงินครับวัดพระก็ต้องใช้ครับ แต่ว่า ท่านใช้ในความสิ่งที่ถูกต้องควรแก่สมณะสารูปควรแก่ความเป็นสมณะ ก็เหมือนชาวโลกเราเนี่ยชาวบ้านเนี่ยขาดเงินได้ไหมล่ะนะ จะมาคุยฟังผมเนี่ยท่านไม่มีเงินจะฟังได้ไหมล่ะถ้าท่านมีเงินท่านไม่มีเงินเต็มอินเทอร์เน็ตแต่ท่านจะฟังผมได้ไหมล่ะ พระคุณท่านจะเผยแผ่มือถือท่านใช้ถ้าไม่มีปัจจัยท่านจะโดยความสุขได้ไหมล่ะ เพราะอันนี้ผมต้องให้ท่านอย่างแยะท่านจะเกิดประโยชน์แล้วพระ อย่างวัดไร่ขิงเนี่ยฮะหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดหรือเมื่ออดีตท่านเจ้าคุณแย้ม ในก่อนนั้นที่ท่านก็เรื่องส่วนตัวท่านจะมาพัวพันกับผู้หญิง อรัญญาวานอะไรต่างๆเนี่ยฮะท่านพลาดไปอย่างนั้นน่ะ ท่าน ก็ เงินหรือปัจจัยก็อย่างหลวงพ่อคูณใช่ไหมท่านก็สร้างประโยชน์แก่การพระศาสนาแก่ชาติบ้านเมืองครับ ผมบอกว่า ท่านจะถวายเงินแก่พระท่านถวายอะไรปัจจัยใส่ซองสักหน่อย จะไปถวายเงินให้เห็นใส่ซองพระท่านควรแก่สมณะสารูปถ้าเกิดท่านไม่ดีเรื่องของท่านบาปอยู่แก่ท่านแล้ว เกิดพระท่านไม่ใช่สิ่งไม่ควรแก่สมณะสารูปเรื่องของท่าน แต่เราอะ เลือกให้ได้นะ วิจยทานังทาตปังสุขตปัสสัทถัง พระสุคตเจ้าคือพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการเลือกให้ครับ ท่านเลือกได้เลยว่าเราจะถวายพระวัดไหนสำนักท่านเลือกได้ครับ ไม่บาปครับจะเลือกใส่บาตรพระรูปไหนท่านเลือกได้ครับเหมือนกับเราจะเลือกทำนาแล้วก็เลือกนาดีๆใช่ไหมที่ว่าให้เข้ากลางมันจะเรื่องมันงอกงามดีเหมือนกัน ถ้าจะทำนาท่านจะไป หูบอดตาเอาอะไรหูหนวกตาบอดไม่ได้ศึกษาเรื่องนาไหนดินดีดินไม่ดีแล้วท่านไปวันเข้ากาก็เสียหายเหมือนกันท่านทำบุญถ้าท่านไม่เลือกเนื้อนาบุญ เงินทองที่หามาได้ก็สูญเปล่าครับ ไปประที่ ก็แต่ว่า อย่างกรณีเนี่ยฮะ เกิดท่านเอาเงินมาได้ไปทำประโยชน์อะไรต่างๆมามันก็ได้บุญน้อยนะครับเนี่ยฮะ คุณกี้บอกท่านก็คงทุกข์เช่นกันแต่พลาดไปแล้วใช่ครับคือผมพูดอย่างนี้นะฮะ ผมเนี่ยเข้าใจและผมเข้าใจคนที่ไปด่าผมเข้าใจท่าน ถ้ามันเป็นความสนุกของท่านไปด่าพระ ผมอนุโมทนาด้วย ถ้ามันเป็นกุศลนะแต่ผมก็กลัวเหลือเกินว่าท่านจะเกิดโทสะเกิดอะไรต่างๆแล้วท่านไปด่าอย่าไปด่าแต่ผมไม่ได้ว่าจะด่านะฮะเพราะท่านโทษนะ เพราะผมพูดอย่างนี้ผมต้องรักษา FC ผมเหมือนกัน ผมถือว่าท่านให้คติให้สติหรือว่าอะไรต่างๆแล้วแต่เถอะแต่ผมบอกท่านต้องรักษาใจของท่านนะ มาเจอข่าวที่สะเทือนใจอย่างนี้นะเราเป็นชาวพุทธใช่ไหมฮะ แผ่นดินไทยห่อไว้ด้วยผืนผ้ามีองค์พระปฏิมาเหลืองอลามคนผิวเหลืองห่มเหลืองชาวเมืองนามชาวเมืองงามสมกับนามเมืองทองถิ่นของไทยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เราเจอกรณีอธิกรณ์เกิดขึ้นแก่พระอดีตพระรูปใดรูปหนึ่งขึ้นมา เราชาวพุทธไม่ใช่โอ้ย ผมละสลดใจนะฮะ บางคนเจอข่าวเสียหายพระแค่บาง แก่อดีตพระบางรูปแค่นั้นเอง โอ้ไม่ใส่บาตรแล้วจะเลิกเป็นชาวพุทธแล้ว ผมสลดใจตรงที่ว่า ท่านแยกแยะไม่ออกครับ มันเรื่องของบุคคลแสดงว่าท่านเป็นศรัทธาหัวเต่าท่านไม่ได้มั่นคงในพุทธศาสนา ท่านไปหลงกระแสซะมากโอ้ข่าวตีใครก็โอ้ไม่เอาไม่ใส่บงใส่บาตรแล้วอะไรต่างๆ ผมว่าเบาปัญญาเกินไป ถ้าเราชาวพุทธตรงนี้ในเรื่องบุคคล เราถ้าปฏิบัติดีแล้วก็ได้ผลดีครับไอ้เรื่องนี้มันเรื่องของเขาครับผมพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะ ไม่กระทั่งมีข่าว พระคุณท่านอดีตทำไม่ดีก็เรื่องของท่านเนี่ยครับแต่เรา ง่ายได้ เราก็มาเตือนสติกันย้ำเตือนพระคุณท่านผมเชื่อพระคุณท่านหลายวัดนะฮะ สังวรระวังมากขึ้นครับโดยเฉพาะเรื่องการคุยกับสตรีนี่แหละฮะ เพราะบางคนมันแบล็กเมย์ฮะบางทีบันทึกค่อนข้างคุยดีๆไม่มีอะไรเลยนะฮะลองอย่างเนี้ยอย่างคลิปล่าสุดเมื่อวานผมฟัง บอกโอ้เสียงท่านอดีตท่านเจ้าคุณแย้มท่านบอกเลยนะ หรือจะให้ไปยืมเงินวัดท่านก็ยังรู้นะเงินวัดอะไรท่านรู้ หลวงพ่อไม่มีทางไปแล้วพ่อมีทางไปแล้วผู้หญิงก็เรียกพ่อนะฮะ เรียกพ่ออย่างเงี้ยคือเรียกปากหวานนะฮะตัวเองมีผัวอยู่นะฮะอรัญญวันเนี่ยฮะมีผัวอยู่นะ นี่นะไปเรียกไปอะไรเงี้ย มันก็เป็นอย่างนั้นไปแล้วฮะ เรื่องไปเม่นด่าใส่ความนี่เห็นด้วยครับจิตก่ออกุศลกันเต็มไปหมดนี่แหละฮะขอนันโทษโอ้นี่ดีมากคุณโจ๊กฮะ ถูกต้องครับ คือผมเข้าใจคุณโจ๊กนะคุณโจ๊กเข้าใจทุกท่านเลยบางทีอ่ะ ผมทันโทษอ่ะบางทีผมพูดไปเนี่ยฮะผมรักษา FC ของผมเหมือนกัน บอกมาหาผมคุยคนคนหนึ่งบอกมหากรุง รู้สึกมหากรุงเนี่ยโพสต์ไปเนี่ยในบันฟ้าเนี่ยมันจะมันเหมือนกับว่าไม่เป็นกลางนะผมบอกที่ผมโพสต์ไปอย่างนี้นะฮะผมไม่ได้เข้าข้างอดีตท่านเจ้าคุณแย้มครับ ผมเห็นใจว่าท่านพลาดไปฮะ ท่านก็เป็นพระพระก็มาจากคนเรานี่แหละครับแต่ท่านบวชคือท่านต้องมีฮิริโอตปะละอายชั่วกปะให้มากขึ้นแล้วท่านต้องการเพื่อความพ้นทุกข์จากสังสารวัฏ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะมันก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละฮะ มีความเกิดก็มีความตุยตามมาสุดท้ายจริงๆ ท่านปฏิบัติเพื่อจะพ้นทุกข์จากสังสารวัฏถ้าพระท่านปฏิบัตินะไม่ใช่เป็นสุปฏิบัติปฏิบัติดีอุชุปฏิบัติปฏิบัติตรง ยายะปฏิบัติปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมสามีจิตปฏิบัติปฏิบัติเพื่อสมควรแก่การกราบไหว้ พระ อยู่ที่ความละอายชั่วกุบาปหรือฮิริโอตปะ ท่านอยู่ที่ตัวของตัวฮะ คนที่บวชเนี่ยฮะ ผมจะบอกให้ ถ้าเขามีความตั้งใจจะเป็นพระอันเนี้ยนาโมทสาธุแต่ผิดพลาดมันทะละหุกาบัติปรงอาบัติก็หลุดถ้าท่านพยายามชำระตัวเองให้บริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งท่านเป็นอริยะบุคคล หรือเป็นอริยสงฆ์ ในคำเบื้องงานบวชใหม่ๆก็เป็นสมมติสงฆ์นี่แหละฮะ แล้วพุทธชาวพุทธที่บวชมา คนที่บวชมาเนี่ยฮะก็มาจากหลากหลายครับ ครอบครัวก็ต่างฐานะกัน แต่เมื่อมาบวชแล้วมีธรรมวินัยเหมือนเครื่องร้อยลัด อยู่ดูในศีล227พระ สามเณรศีล10ก็เพื่อพัฒนาตนเองยกตนเอง บางท่านก็ศึกษา เพื่อเป็นอุปกรณ์กับการปฏิบัติบางท่าน แม้ลาสิกขามา ก็เป็น ชาวบ้านที่มีคุณภาพครับ เป็นทิศหรือว่าเป็นบัณฑิต คนบวชกับคนละศึกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ ศาสนาพุทธในประเทศไทยที่เจริญรุ่งเรืองมาก็เพราะมีการบวชการศึกนี่แหละมีคำขอบวชก็มีความขอศึก สิกขังปัจจคามิกิหิติมังทาเลถะ ข้าพเจ้าขอลาสิกขาคืนสิกขาบอกคืนสิกขา ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าว่าเป็นคฤหัสถ์ ก็ลาสิกขามีคำขอบวชเอสาหังพันเตก็ดีหรือว่าอุกาสะวันธมิพันเตก็ดีเนี่ย ไม่ว่าทั้งธรรมยุติกนิกายหรือมหานิกายคณะสงฆ์ไทยมีสองนิกายใหญ่ๆท่านก็บวชขึ้นมาเมื่อบวชมาแล้วท่านศึกษา เมื่อเป็นสงฆ์ทรงเหลืองกระเดื่องเพศจง ไกลเหตุมัวหมองให้ผ่องสีเมื่อเป็นสงฆ์ทรงศีลมุนินชี ปฏิบัติจะให้มีข่าวร้ายละอายองค์ คือเมื่อข่าวบวชไปแล้วท่านตั้งใจปฏิบัติดีเป็นพระดีวันหนึ่งท่านบอกมาอยู่ไม่ไหว ขันติพลังวยตินางความอดทนเป็นพลังของนักบวชเมื่อหมดความอดทนก็ลาสิกขาแค่นั้น ก็เป็นคนดีของชาติได้ครับ ผมบอกไม่ใช่เรื่องเสียหาย ประเทศไทยถึงมีผู้นำมั่นคงปัจจุบันก็มีอย่างนี้ แล้วสมัยก่อนเขาลาสิกขามาก็เป็นคนที่ดีของประเทศชาติ อย่างท่านหลวงวิจิตรวาทการเนี่ยเป็นปลัดบัญชาการของท่านจอมพลสฤษดิ์รัตน์หรือว่าจอมพลป.พิบูลสงครามสมัยก่อนมีบทบาทมากก็เป็นมหาวิทยาลัยธรรมห้าประโยค เป็นมหามาเก่าหลวงวิจิตรวาทการนะฮะ เป็นต้นนะหลายคนหลายคนจริงๆนะเป็นมหาปริญญาลาสิกขามาก็เป็นคนดีได้แต่ถ้ามีข่าวเรื่องเสียหายของพระเนี่ยผมบอกเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลครับ เป็นเรื่องของ คนคนนั้น และผมสลดใจที่เพื่อนผมบางคนบอกโอ้ไม่ใส่บาตรแล้ว มันเป็นเรื่องอะไรเนี่ยที่จะเรื่องเสียหายของคนอื่นเขาเราจะทำให้เราไปเสียหายของตัวเองด้วยไม่ทำบุญไม่ทำกุศลน่ะ มันเรื่องของเขาถ้าท่านแยกแยะไม่ออกประทานโทษแต่ผมเชื่อเพื่อนของผมเนี่ยเข้าใจหมดแล้วนะ คนไม่ดีพระไม่ดีเรื่องของท่าน บาปก็ท่านก็ได้ของท่านเองครับแม้กระทั่งเราทำดีก็ได้ดีเองทำไม่บาปเราก็ได้บาปเองฮะเนี่ยผมพูดอย่างนี้ฮะ จริงๆไม่อยากให้ด่าท่านเลยนะคุณกี้อย่างน้อยท่านก็ทำความดีมาแยะให้วัดมีก็เคยกราบไหว้ให้วัดคนก็เคยกราบไหว้ ผมว่าอย่างนี้นะ คนที่ไปด่าหรือไปชมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยฮะ แต่เราเอามาเป็นคติเป็นสติเองว่ะ แต่ผมสลดใจนะผมบางทีผมก็รู้สึก ไอ้สลดใจมันก็แกมที่ว่าจะขำๆ แม่บางคนสะใจมันเหลือเกินนะในการด่า โอ้ยมีความสนุกกับการด่าครับผมบอกการด่าเนี่ยคนไม่มีความรู้ก็ด่าได้ครับแต่การจะคุยอย่างมีสติมันต้องมีความรู้ครับ <laughs> คนโง่ก็ด่าได้ฮะใช่ไหมฮะ แต่เพื่อนผมไม่ใช่อย่างนั้นทุกท่านในนี้มีเหตุมีผลหมดนะฮะ คืออย่างนี้ ติด่าท่านไม่น่าทำอย่างนั้นเลยจะต่างๆแล้วบางทีบอกเลิกซื้อตำแหน่งอะไรต่างๆผมถามว่าทุกวงการแต่ผมว่าคณะสงฆ์ถ้ามีหิริโอตตัปปะมากกว่านะ ผมส่วนตัวผมคิดอย่างนี้นะ พระเนี่ยเป็นนักเสียสละที่สุดแล้วในสังคมครับผมเชื่อของผมเองนะ สละแม้กระทั่งคิ้วตัวเองครับผมตัวเองครับ มาบวช บางทีมีทรัพย์สมบัติมีมรดกท่านก็ละให้พี่ให้น้องไป เพื่อปฏิบัติตนบางทีท่านสร้างบารมีลง ทานศีลเนคขมะเนี่ยเนคขมะบารมี ปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาท่านสร้างบุญบารมีมีหลายรูป ท่านบวชท่านก็สร้างอัตตสมบัติสมบัติของตนเช่นสร้างความรู้ศึกษานักธรรมบาลีมีความรู้รักษาตัวของท่านให้เป็นพระที่ดีให้เป็นสามเณรที่ดี หรือว่าท่านสามารถจะก่อสร้างปรหิตปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น เช่นอบรมเยาวชนเป็นพระนักเทศก็มี สร้างสาวรวัตถุสถาน อำนวยความสะดวกสร้างโรงพยาบาลเกื้อกูลต่อชาวโลกต่อสังคมอย่างวัดไร่ขิงนะฮะ สร้างโรงพยาบาลต่อโรงเรียนต่อโรงพยาบาล ก็สมัยอดีตหลวงพ่อพระอุบาลี มาถึงอดีตท่านจะอดีตจันทร์คุณแย้มเนี่ย แต่ท่านพระอุบาลีท่านปูทางไว้ดีมากผมเชื่อว่าถ้าหลวงพ่อพระอุบาลีท่านอยู่ถึงปัจจุบันอายุ103ปีเนี่ย พอผมจะไม่ผิดท่านเกิด 2465 อยู่ถึงปัจจุบันอายุ103ปีชาตการเนี่ย อดีตท่านคนแย้มคงไม่มีเรื่องเสียหายเหมือนกับพ่อยังอยู่ ก็ลูกก็คงจะมีอะไรตักเตือนแต่นี่ พระเมื่อสูงจริงๆเขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาวครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ทางโลกก็เหมือนกันครับตำแหน่งสูงๆยิ่งสูงยิ่งหนาวเพราะฉะนั้นท่านไปดูฮะในธนาคารก็ดีเวลาเขา ผู้จัดการธนาคารเนี่ย ท่านไปดูฮะในห้องเขาจะอยู่ห้องเงียบๆห้องโล่งๆเพราะต้องใช้ความคิดต้องใช้ความสงบต้องใช้การตัดสิน ยิ่งคิดยิ่งดิ้นจะสิ้นคิดหยุดคิดสักนิดจะคิดได้ ถ้าไปดูฮะคนสูงๆต้องนิ่งประธานก็ต้องนิ่งพูดมากไม่ได้ครับ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น พระคุณท่านเหมือนกัน ยิ่งสูงบางทีอยู่คนเดียวนะโดดเดี่ยวนะ ผมจะบอกให้นะทุกข์เหมือนกันนะฮะ ถึงก็บอกกันทุกสมภารเจ้าวัดทุกกระหัตญาติโยมทุกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์มีทุกทั้งหมดทุกของแต่ละคนทุกเศรษฐีเศรษฐีถามเป็นทุกข์ไหม บางคนทุกข์อยู่ในประเทศยังไม่ได้เลยฮะเป็นเศรษฐีบางคนคนจนทุกข์ไหม ข้าวกรอกหม้อบางทียังไม่มีบางทีอะไรฮะชักหน้าไม่ถึงหลังกูนี่ยืมสินจนกระทั่งจะใช้ คนจนก็ทุกข์คนรวยก็ทุกข์บางทีถูกตรวจสอบ มันก็ทุกข์คนละแบบเดี๋ยวผมพูดไปบางทีท้องร้อง อันนี้ก็ทุกข์อย่างหนึ่งพอเรานั่งนานๆก็ทุกข์ก็ต้องยืนเดินมั่งเดินนานๆก็ทุกข์ก็ต้องนั่งมั่ง ทุกข์คือการทนอยู่ไม่ได้เนี่ยผมพูดไปก็แวะไปอย่างนู้นตรงนี้มั่งพระท่านก็มีทุกข์ของพระ แต่พระท่านปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ครับ ผมพูดเรื่องอย่างนี้วันนี้เรื่องพระเรื่องเงิน เรื่องผู้หญิงเรื่องแบล็กเมย์เนี่ยผมพูดรวมๆนะฮะ <laughs> พอท่านโทษผมตั้งหัวข้อเรื่องล้อ ตามท่าน <laughs> สุทธิชัยไลครับ เขาตั้งหัวข้อนี้เลยครับ พระเงินผู้หญิงและแบล็กเมย์แต่ผมก็ไม่พูดอย่างเขาเป็นนักข่าวผมพูดอย่างนี้ผมพูดมาโยงกับเพราะผมก็พูดเรื่องของ ธรรมะอะไรมาตลอด ผมก็พูดอย่างนี้ว่า พระไม่ได้เป็นง่ายๆนะฮะต้องมีความละอายชั่วกว่าบาปท่านแต่ท่านเป็นแล้วแต่อนุโมทนาท่านพระดีท่านทำบุญกับพระดีๆหรือว่าต่างๆกับวัดท่านได้บุญของท่านอยู่แล้วครับ ท่านได้บุญของท่านไปเลย แล้วมีข่าวไม่ดีของแต่ละบุคคลไม่ว่าจะเป็นในคณะสงฆ์อะไรต่างๆเป็นส่วนบุคคลเนี่ยพระดีท่านก็ยังมีอยู่ครับ ผมพูดอย่างนี้ท่านเข้าใจไหมฮะ และถ้าเกิดเจอข่าวพระไม่ดีแล้วมันใช่เรื่องอะไรที่บอกโอ้จะไม่ใส่บาตรจะไม่ทำบุญแล้วมีแต่พระไม่ดี แสดงว่าท่านไม่มั่นคงในความดีจริงเนี่ย ถ้าท่านมั่นคงความดีจริงท่านแยกแยะโอ้เนี่ยมันเรื่องของบุคคลเราก็เป็นชาวพุทธเหมือนเดิมแล้วต้องศึกษาให้มากกว่าเดิมด้วย ว่า ขนาดท่าน อยู่แต่ตำแหน่งขนาดนี้เป็นคณะสงฆ์ท่านยังพลาดได้ใช่ไหมฮะ ก็สีเท้ารู้พลาดนักปราชญ์รู้พลั้ง อย่าว่าอย่างไรครับพี่เสกโลโซเรายังพลาดนะฮะ พี่เสกเราเนี่ยฮะก็ยอมรับครับพี่เสกเราเข้าไปในเนี่ยยังไม่ถึงไม่กี่วันนะ ผมก็เป็น FC นะครับ ใช่ไหม ยังพี่เสกโลโซเรายังนั่นนะมันธรรมดาครับบางคนบอกโอ้โคจรดาวมันมาชนกันหลายๆอย่าง เลิกผานาทีนักโหราศาสตร์ก็บอกว่าก็มีจริงๆนะฮะ ถ้านักโหราศาสตร์สถิติก็บอกว่าจะต้องก็มีข่าวเรื่องพระ นักร้องใช่ไหมแล้วมีข่าวเรื่องอะไรอดีตท่านนายกอะไรฮะเรื่องต้องชดใช้หมื่นกว่าล้านอะไรต่างๆเนี่ยเห็นนะ คนเรื่องโหราศาสตร์เขาก็โอมันตีโอมันเรื่องดาวมันก็มีข่าวเรื่องอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ ผมขออ่านคอมเมนต์นะฮะ ผมพูด ของท่านผมพูดอย่างนี้นะฮะ ใจผมเป็นชาวพุทธโลกผมเป็นชาวพุทธ เพราะท่านโทษนะพูดวินัยอาจจะไปขัดใจพระพูดธรรมะอาจจะไปขัดใจโยมผมถือว่าขัดให้ผ่องใสนะไม่ได้ว่าจะจับผิดไม่ได้จะด่าว่าอะไรฮะ ผมเป็นชาวพุทธผมรักพุทธศาสนามากครับ ผมถือคติผมท่องจำเลยว่า นะ สัทธาทิพะตุสัทธัมโม ตถาคตปเวทิโต ทัสเสนโตสัพพโลกัสสะอุชุมัคคังวิสุทธิยา ขอพระสัทธรรมของ จงเจริญรุ่งเรือง สิ้นในการทุกเมื่อ พระสัทธรรมที่พระตถาคตเจ้าประกาศไว้แล้วนะ ทัดเสนโตสัพพโลกัสสะอุชุมะคังวิสุทยา ประกาศทางอันตรงเพื่อความหมดจดแก่สัตว์ทั้งปวง เนี่ยผมรักพุทธหนามากนะครับผมเจอข่าวอย่างนี้นะผมนึกมันว่าจริงๆหมายถึงว่าอกแตกกันทำไมได้พูดนะแต่ว่า ก็ต้องมาพูด เพื่ออะไรครับ ให้คติให้สติ พวกเรา ไม่ใช่ว่าจะมีพวกเราพวกเขานะ แต่ผมเชื่อว่าทุกท่านเป็นผู้มีปัญญาแยกแยะได้ ใช่แหละวิพัฒวาที่แยกแยะอันไหนดีอันไหนไม่ดี และท่านรักษาใจของท่านด้วย ไม่ใช่ว่ามีข่าวไม่ดีท่านจะเศร้าหมองไปตามข่าวมันใช่เรื่องเหรอฮะเรื่องของเขา เรื่องของเราต้องรักษาใจของเรารักษาความดีของเราเอาไว้ครับ ไม่ใช่โอ้มีข่าวเสียไม่ใส่บาตรไม่ทำบุญแล้วโอ้เลิกเป็นชาวพุทธเลยก็มีแบบแสดงว่าอันนี้ เป็นชาวพุทธแต่ตามกระแสใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมฮะอันนี้ผมพูดอย่างนี้นะผมต้องพูดตรงๆต้องพูดให้ทะลุใจกันไปเลยครับ เราเป็นชาวพุทธอย่าเป็นชาวพุทธตามกระแสเราเป็นชาวพุทธโดยความรู้ด้วยหลักของตัวด้วยตัวของตัว อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปโรสยา บุคคลอื่นใครเราจะเป็นที่พึ่งได้อัตตนาหิสุทานเตนะเมื่อตนฝึกฝนตนดีแล้วนาถังละปฏิตุลพังก็จะได้ที่พึ่งที่ได้โดยยากเราเป็นที่พึ่งของตนเองครับ ผมพูดอย่างนี้นะมหากรุงสนทนาภาษามหากรุงเนี่ย ก็ต้องพูดอย่างนี้แหละครับ ภาษาคนปนภาษาธรรมไปบางทีก็บอกว่า โลกก็อย่าให้ช้ำธรรมก็อย่าให้เสีย พูดสไตล์ผมนี่แหละฮะ แต่ผมก็ภูมิใจถ้าแบบผมพูดไปแล้วมีคนเข้าใจ สมัยก่อนผมพูดไปคนไม่เข้าใจไม่เราจะเข้าใจแต่เราพูดไปแล้วสื่อให้เขาเข้าใจไม่ได้ อย่าไปโทษคนฟังครับผมโทษตัวผมเอง พูดไปเขาไม่รู้อย่าขู่เขาว่าโง่เง่างมเงอะเซอะนักหนา ตัวของเราทำไมไม่โกธาว่าพูดจาให้เขาไม่เข้าใจผมต้องพัฒนาการพูดของผมให้เข้าใจโดยง่ายที่สุด มันก็ตรงกับคุณสมบัติของครูใช่ไหมว่า คัมภีรจักรถังกตา ข้อหนึ่งนะฮะที่ว่า กระทำสิ่งที่ลุ่มลึกให้เข้าใจง่ายครับนี่ฮะ ผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์บางแล้วนะแต่นี่อ่านคอมเมนต์อันนี้นะผมต้องบอกผมตอบโดยอัตโนมัติความเห็นส่วนตัวนะครับ คุณโจ้บอกว่าเรื่องที่ไปเม้นด่าใส่ความนี่เห็นด้วยครับจิตก่ออกุศลเต็มไปหมด ถามว่าเป็นกรรมไหมคอมเมนต์ ด่าว่ากันเนี่ย มันเป็นกรรมนะถามเป็นกายกรรมหรือวจีกรรม เพราะวจีกรรมคำพูดมันต้องพูดได้ยินใช่ไหม ไอ้เขียนเนี่ยมันเป็นแล้วพิมพ์ด่าคอมเมนต์ด่าเนี่ย มันเป็นกายกรรมหรือวจีกรรมมโนกรรมแน่นอนใจมันไปอยู่แล้วจะคิดดีไม่ดีเนี่ยใจมันไปก่อนแล้ว จิตเตนะนิยติโลโกสัตว์โลกอันจิตนำไป โบราณนึกบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นกายกรรมหรือวจีกรรมเวลาเราพิมพ์ไปด่าว่าหรือว่าสรรเสริญหรือว่าทำความดีโดยพิมพ์เนี่ย ผมส่วนตัวผมนะ มันก็เป็นอาจจะเป็นกายกรรมก็ได้แล้ววจีกรรมก็ได้มันกึ่งกึ่งกลางๆเพราะเราพิมพ์เนี่ยไม่ได้พูดให้ได้ยินเนี่ยแต่ความเต็มส่วนตัวผมนะฮะ คนโจบอกเป็นคนไม่วิจารณ์ด้วยอารมณ์แห่งความเกลียดชังถูกต้องครับ ถือคตินี้เลยนะฮะอย่ารักอย่าเคียดแค้นปวงชน ทำถูกทำผิดยนเยี่ยงไว้ เป็นคติแนะนำตนลุสวัสดิ์ปวงแห่ทิ้งชั่วถือชอบใช้เยี่ยงนี้ดีเสมอ เอาง่ายเลยว่าคนสองคนเดินมาทั้งคนดีคนไม่ดีเป็นครูของเราได้ทั้งสองคน คนดีก็ถือว่าเราทำตามเขา คนไม่ดีเราก็เป็นครูของเราได้ว่าอย่าทำตามเขาแค่นั้นเองครับ มันจะเป็นต้องไปเกลียดไปชังเขาเลย มันได้อะไรแก่เรามา เราต้องรักษาใจของเราสิครับใช่ไหมครับ <laughs> คุณยายวันทักทายนะแล้วคนหนึ่งที่ยังนับถือพระห่มผ้าเหลืองเหมือนเดิมสาธุคุณกี้นะ คุณ บงโกะนะฮะ พร พรมทรัพย์นะทักทายสาธุจริงๆนะสาธุนะ ผมอ่านบ้างคุณศรีวันบอกอะไรป168นับถือ นะฮะ ผมอ่านนิดนึงครับผมอ่านบันดำนะครับ ขออนุญาตอ่าน คืออย่างนี้มันคือเป็นการสนทนาธรรมนะกาเลนะธรรมสากัจฉาการสนทนาธรรมตามกาลเอตัมมังคปตมังเป็นอุดมมงคลสูงสุดประการหนึ่งในมงคล38นะฮะ แล้วก็ เป็นบุญด้วยนะครับนะบุญกริวัตถุนะฮะธรรมเทศนาไมธรรมสวนะไมบุญที่เกิดโดยการ แสดงธรรมไม่ได้เทียบพระคุณท่านนะฮะ แล้ว